ช่วงเย็นที่ผ่านมามีรายงานมานะครับว่านายกเศรษฐาได้ลงนามในรายชื่อครม.เพื่อเตรียมจะนำขึ้นทูลเกล้าแล้วขณะที่การแถลงนโยบายของรัฐบาลคาดว่าจะเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์หน้าครับ ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะลงนามรายชื่อคณะรัฐมนตรีช่วงเวลา ห้าโมงครึ่งที่ผ่านมาหลังจากลงนามเรียบร้อยแล้วจะนำขึ้นทูลเกล้าต่อไป ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพูดถึงการจัดทำนโยบายรัฐบาลว่าขณะนี้นโยบายของรัฐบาลใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมจะแถลงภายในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้ต้องรอให้มีการโปรดเกล้าครม.และมีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนจึงจะแจ้งไปยังประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อบรรจุระเบียบวาระต่อไปคาดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ